แหวนโบราณสืบตำนาน
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดีต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดีผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดังศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการสนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชนและกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจำหน่ายนิลแท้เครื่องประดับสินค้าคัดสรรโอท็อประดับห้าดาวชนะเลิศระดับประเทศของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรีรับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญหนึ่งปีมีครั้งเดียวนิลแท้เนื้อดีคุณภาพดีต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สี่ บริหารงานโดยคุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานินปกป้องทานรัก
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำทุกภาคส่วนประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงนำเทคโนโลยีฝนหลวงแก้ปัญหาภัยแล้งให้แก่ประสบนิกรเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารศูนย์ท่องเที่ยวเชิงเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงพร้อมด้วยนายอธิสารอินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนางสาวเพ็ญศรีกลั่นบุตรรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีนายประกรณ์กันวลีปลัดจังหวัดกาญจนบุรีนายวุฒิพงศ์สุภาควณิชหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจพนักงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมพิธีจังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบิดาแห่งฝนหลวงเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งฝนหลวงอีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่พระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณในพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญคุณประโยชน์อย่างอเนกอนันต์ต่อประชาชนในโครงการพระราชดำริฝนหลวงคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวงและกำหนดให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อจารึกไว้เป็นวันสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยและเป็นวันสำคัญของประชาชนชาวไทยที่จะได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบิดาแห่งฝนหลวงและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ถือเป็นวันครบรอบปีที่ หกสิบแปด นับจากวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเป็นวันที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริที่จะคิดค้นวิจัยหาวิธีการทำฝนหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของเกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่ประสบภัยแล้งรวมทั้งปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรน้ำของประเทศจนเกิดเป็นโครงการพระราชดำริฝนหลวงสืบมาจนถึงปัจจุบัน
ข้าพเจ้า ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ที่สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่จะนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาประยุกต์ใช้ในการบังคับเมฆไทยทั้งมวลต่างสำนึกและตระหนักว่า พระบาทสมเด็จมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งฝนหลวง น้อมนำแนวพระดำริที่พระราชทานไว้
เหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีรับบริจาคเงินและสิ่งของในงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดจากภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเพื่อนำไปเป็นของรางวัลในร้านกาชาดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณสวนสาธารณะริมน้ำแม่กลองด้านหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีหลังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเรวิกาชัยโกมินทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีคณะรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีร่วมรับมอบสิ่งของสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อนำไปใช้เป็นรางวัลในการออกร้านกาชาดในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นที่บริเวณลานข้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีและสะพานข้ามแม่น้ำแควอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งมีผู้นำเงินและสิ่งของมาบริจาคมากมายทั้งรถจักรยานยนต์รถจักรยานเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องนอนของเด็กเล่นและรถยนต์โตโยต้ายาริส เอ ที ไอ วี ที่จะนำไปเป็นรางวัลใหญ่ของกิจกรรมสลากกาชาดการกุศลสำหรับกิจกรรมในการออกร้านกาชาดในปีนี้จะมีการจับรางวัลมัจฉากาชาดจำหน่ายใบละ ยี่สิบ บาทให้ตักมัจฉากาชาดลุ้นรับของรางวัลทุกวันและการจำหน่ายสลากกาชาดการกุศลในราคาใบละ หนึ่งร้อย บาทร่วมลุ้นรางวัลใหญ่รถยนต์โตโยต้ายาริสนอกจากนี้ยังมีรางวัลรถจักรยานยนต์ทีวีสีตู้เย็นและไมโครเวฟออกรางวัลในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเวทีร้านกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นอกจากนี้ยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมดนตรีที่เวทีกลางร้านกาชาดให้ชมทุกวันโดยรายได้จากการจัดกิจกรรมจะนำไปใช้สำหรับดำเนินการตามภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นองค์กรการกุศลของสภากาชาดไทยมีหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสภายในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีให้มีคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นโดยในการออกร้านกาชาดจำเป็นต้องใช้งบประมาณหรือทรัพย์สินจากผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบริจาคเงินนำไปใช้ในการจัดหาของรางวัลร้านกาชาด
ไปนะคะเรียนเชิญที่ทำการปกครอง ลำดับที่ สี่สิบสี่ นะคะสำนักงานวัด โดยท่านสมบูรณ์แผนสมบูรณ์นะคะมูลสำนักงานพลังงานจังหวัดกาญจนบุรีค่ะดื่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แพ็ครวมมูลค่า และลำดับที่ห้าร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินตลอดจนเงินสดและสินบุรีได้มามอบนะคะเงินสดสมกล่าวว่าปีนี้จะซื้อ จะได้ลดราคาถูกไปใช้ค่ะ ท่านปลัดจังหวัดคะท่านผู้ที่มาร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่เรื่องของอาหารเครื่องดื่ม
สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม จัดกิจกรรม Kick Off โครงการจิตอาสากำจัดวัชพืชและผักตบชวา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราทำความดีด้วยหัวใจประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอธิสรรอินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการจิตอาสากำจัดวัชพืชณบริเวณเหนือเขื่อนแม่กลองตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม กล่าวรายงานพร้อมด้วยนายทัศน์เหลืองสะอาดนายอำเภอท่าม่วงหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะผู้บริหารพนักงานเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คณะจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คนด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาพระราชทานโครงการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ วปร ตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อมุ่งหวังให้ประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าปรองดองสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้มีความรักความผูกพันของสถาบันหลักของชาติ คือสถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และประชาชน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เล็งเห็นความสำคัญของโครงการจิตอาสาพระราชทานตามนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่จะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเพื่อเป็นการขยายผลการดำเนินงานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริจึงได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในด้านจิตสาธารณะและจิตอาสาพัฒนาให้กับบุคลากรของส่วนราชการรวมถึงการสร้างความสัมพันธ์อันดีและความสามัคคีปรองดองภายในองค์กรเกิดการรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับบทบาทความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์เกิดความรู้สึกเคารพรักเทิดทูนและร่วมปกป้องสถาบันให้ดำรงอยู่คู่กับสังคมไทยโดยกิจกรรมประกอบด้วยการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบเขื่อนการกำจัดวัชพืชและผักตบชวารวมทั้งการพัฒนาพื้นที่ด้านแหล่งน้ำเพื่อให้เกษตรได้ใช้ประโยชน์ทางด้านเกษตรและความสุขต่อประชาชนและชุมชนส่วนรวมอย่างถาวรต่อไป
ชลประทานสีส้มนะคะ ค่ะทยอยนำผักตบชวาใส่เข่งแล้วยกขึ้นรถเต็มเข่งแล้วก็เดินขึ้นมาได้เลยนะคะเพื่อที่จะเอามาลด อ่าถ้าท่านใดมาร่วมกิจกรรมนะคะไม่ต้องลงไปในน้ำนะคะเรียกผ้าแล้วใส่ในบริเวณรถตักด้านบนได้เลยนะคะกิจกรรมในส่วนของตรงนี้อย่างที่บอกผักตบชวาสามารถจะเป็นเครื่องจักสานตะกร้ากระบุงนะคะแต่ที่เราทำในวันนี้ก็คือเราสนับสนุนจากสถานีพัฒนาที่ดินในส่วนของคยหนึ่งท่านประธานและก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะไปยังจุดที่สองค่ะในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักซึ่งในส่วนของพัฒนา สำหรับจิตอาสาที่นำเข่งมาแล้วรอแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวรถตัก น้ำมันก็จะไหลมาพร้อมกับเศษผักตบชวาและวัชพืชต่างๆน้ำของเราที่จะปล่อยไปในความสวยงามชวาต่างๆเพราะฉะนั้นทำด้วยหัวใจอีกหนึ่งสิ่งอย่างก็ผักตบชวาในแหล่งน้ำนะคะตอนนี้คือจุดหลักของเราของนะคะ ได้เริ่มทำกิจกรรมในบางส่วนเพราะฉะนั้นของเราจังหวัดกาญจนบุรี ก็ในเรื่องของการลาโหมกระทรวงมหาดไทยภาคประชาชนต่างๆนะคะก็ได้ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีเขื่อนที่เยอะที่สุดในประเทศไทยปัญหา ที่ส่วนใหญ่ของน้ำของเราอยู่รู้สึกทำความดีด้วยหัวใจนะคะตรงนี้คือถือว่าเป็นการทำความดีที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งวันที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะเพราะน้ำถือว่าเป็นสิ่งสำคัญน้ำคือชีวิตของ คนเรานะคะถ้าวันหนึ่ง
แม่ทัพภาคที่หนึ่งตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังสุรศรีหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิการ้อยโททศพลชัยโกมินผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนายชาคริตตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิร้อยเอกชินวัฒน์บุญเมือง นายทหารยุทธการหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าผู้บริหารเขื่อนวชิราลงกรณ์และหัวหน้าส่วนราชการในท้องที่ร่วมให้การต้อนรับพลโทชิษณุพงศ์รอดสิริแม่ทัพภาคที่หนึ่งเดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังสุรศรีหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีโดยกองกำลังสุรศรีเป็นหน่วยป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทยเมียนมาและรักษาความมั่นคงภายในครอบคลุมพื้นที่สี่จังหวัดได้แก่ จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ความยาวทั้งสิ้นประมาณแปดร้อยสี่สิบหกกิโลเมตรเพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยและรักษาผลประโยชน์ของชาติโดยแม่ทัพภาคที่หนึ่งรับฟังบรรยายสรุปพบปะกำลังพลมอบโอวาทและมอบของขวัญบำรุงขวัญผู้อำนวยการเจ้าท่าอบต.ลาดย่าลงพื้นที่ตรวจสอบถมดินลงแม่น้ำแควใหญ่จอดำเนินคดีพรบเดินเรือน่านน้ำไทยพร้อมสั่งให้นำวัสดุที่เทกองกีดขวางออกไปให้พ้นภายในสามวันความคืบหน้ากรณีมีนายทุนนำหินและทรายถมลงไปในแม่น้ำแควใหญ่แล้วนำรถแมคโครเข้าไปปรับพื้นที่เพื่อความสวยงามโดยไม่ทราบว่าผู้กระทำการดังกล่าวนั้นมีจุดประสงค์ต้องการทำอะไรซึ่งขณะนั้นมีผู้ถ่ายภาพขณะรถแมคโครกำลังปรับพื้นที่เอาไว้แล้วมีการนำไปโพสต์ลงทางโซเชียลโดยผู้โพสต์ได้โพสต์ภาพดังกล่าวเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกส่วนจุดเกิดเหตุอยู่ที่ริมแม่น้ำแควใหญ่ฝั่งตรงข้ามกับวัดทุ่งลาดย่าหมู่ที่สี่ตำบลลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีต่อมาเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากาญจนบุรีได้รับการร้องเรียนจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบผลปรากฏว่าเมื่อไปถึงพบเพียงร่องรอยการขุดปรับพื้นที่ส่วนรถแมคโครได้ถูกเคลื่อนย้ายไปก่อนหน้านี้จึงได้มีการเดินทางไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจภูธรลาดย่าตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวงศกร นาราธาวา หัวหน้ากลุ่มนิติกรรมสัญญารักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากาญจนบุรีพร้อมนางสาวนงนภัส ทับทิมศรีนายอุษารอดอยู่เจ้าพนักงานขนส่งชำนาญงานสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากาญจนบุรีรวมทั้งนางสาวสุภาพรเสือสารนายอิทธิพรเสือสารรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดย่าจ่าอากาศเอกณรงค์ธรสวัสดิ์มีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลลาดย่านายธนพลเสือสารกำนันตำบลลาดย่าร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่เป็นข่าวข้างต้น จากการตรวจสอบทราบว่านายกฤษดาขอสงวนนามสกุลเป็นเจ้าของที่ดินแปลงริมฝั่งแม่น้ำแควใหญ่เป็นผู้ว่าจ้างให้นำรถแมคโครมาขุดลอกแม่น้ำ โดยให้เหตุผลกับเจ้าหน้าที่ว่าทำเพื่อป้องกันกระแสน้ำกัดเซาะริมตลิ่งพังเสียหายซึ่งขณะนี้นายกฤษดากำลังให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรลาดย่าคาดว่าจะส่งฟ้องภายในวันนี้ในข้อกล่าวหาความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแห่งพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากาญจนบุรีได้ตรวจสอบและพิจารณาแล้วเห็นว่าบริเวณที่เกิดเหตุมีวัสดุที่เทกองในแม่น้ำแควใหญ่ในลักษณะเป็นอันตรายแก่ประชาชนหรือแก่การเดินเรือทำให้กระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางก่อให้เกิดผลกระทบต่อสภาพตลิ่งในบริเวณใกล้เคียงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อที่ชายตลิ่งรวมทั้งที่ดินบริเวณข้างเคียงและสภาพแวดล้อมทางน้ำในบริเวณดังกล่าวอันมีผลมาจากการกระทำผิดกฎหมายตลอดจนเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายในการดูแลรักษาสภาพลำน้ำสาธารณะที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของกรมเจ้าท่าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพไม่ให้มีการกระทำผิดดังกล่าวอันส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อประโยชน์สาธารณะ นายวงศกรนาราทวาหัวหน้ากลุ่มนิติกรรมสัญญารักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากาญจนบุรีจึงมีคำสั่งให้นำวัสดุที่เทกองกีดขวางทางน้ำออกให้พ้นจากแม่น้ำแควใหญ่ให้แล้วเสร็จภายในสามวันห้ามนำวัสดุที่เทกองกีดขวางทางน้ำออกนอกพื้นที่ดังกล่าวเด็ดขาดโดยการวางวัสดุให้กระทำในบริเวณริมฝั่งและชายตลิ่งที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมเจ้าท่าบริเวณที่เกิดเหตุเท่านั้นทั้งนี้หากปรากฏว่ามีความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้ว หรือที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจากการกระทำความผิดดังกล่าวจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในทางแพ่งชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจากความเสียหายที่เกิดจากการกระทำความผิดด้วยผู้ว่าการห่วงประชาชนนักท่องเที่ยวแนะระมัดระวังอัคคีภัยสุขภาพและอุบัติเหตุในช่วงฤดูหนาว วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีผู้อำนวยการจังหวัดกล่าวว่ากรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศในช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า จะเริ่มประมาณปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในปีนี้คาดว่าประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นน้อยกว่าปีที่ผ่านมาโดยในช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นช่วงเวลาที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดสำหรับบริเวณเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและจะมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งและจะสิ้นสุดประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงขอแจ้งเตือนประชาชนให้ทราบและระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากในช่วงฤดูหนาวความชื้นสัมผัสในอากาศมีน้อยทำให้สภาพอากาศแห้งซึ่งเอื้อต่อการเกิดอัคคีภัยได้ง่ายจึงขอให้ประชาชนระมัดระวังการประกอบกิจกรรมที่ก่อให้เกิดอัคคีภัยในเคหสถานและป่าไม้ใกล้เคียงขอให้เกษตรกรใช้วิธีการไถกลบแทนการเผาตอซังและฟางข้าวในพื้นที่นาข้าวเพื่อลดภาวะโลกร้อนและมลพิษในอากาศในช่วงฤดูหนาวอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลหากร่างกายปรับสภาพไม่ทันอาจทำให้เกิดโรคต่างๆได้ดังนั้นจึงขอให้ดูแลรักษาสุขภาพให้อบอุ่นอยู่เสมอขณะอากาศเย็นโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการทุพพลภาพผู้ยากไร้สตรีมีครรภ์และเด็กเล็กเพื่อป้องกันโรคที่เกี่ยวกับความหนาวเย็นเช่นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่โรคปอดบวมโรคหัดโรคหัดเยอรมันโรคสุกใส และโรคอุจจาระร่วงเป็นต้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอาจทำให้มีหมอกในตอนเช้าโดยเฉพาะอำเภอในเขตพื้นที่ทางตอนเหนือของจังหวัดเช่นอำเภอไทรโยค ทองผาภูมิ ศรีสวัสดิ์และสังขละบุรีส่งผลให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ยานพาหนะไม่ชัดเจนอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้จึงขอให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวผู้ใช้รถใช้ถนนเดินทางด้วยความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนับถอยหลังอีกสามวันเลือกตั้งนายกอบตแก่งเซียนแล้วใครจะเป็นผู้ครองใจประชาชน สิบเก้า พฤศจิกายนนี้รู้ผลผู้สื่อข่าวรายงานว่านับถอยหลังอีกสามวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกางานนี้เป็นศึกระหว่างหนึ่งหญิงสองชายและแบ่งเป็นสองสีคือสีแดงหรือสีชมพูจากเพื่อไทยและพลังการกับสีส้มคณะก้าวหน้าหรือก้าวไกลผู้สมัครมีคุณวุฒิและวัยวุฒิทั้งหล่อทั้งสวยทั้งคู่เห็นแค่สองรายออกเดินขอคะแนนชาวบ้านแต่เช้ายันมืดแม้ฝนจะตกฟ้าจะร้องก็ไม่เคยหยุดเดินส่วนอีกคนหยุดนิ่งเห็นเพียงป้ายตั้งอยู่ตามหมู่บ้านริมถนนแต่อย่าประมาทไม่ได้เช่นกันเพราะที่ผ่านมาเคยทำเซอร์ไพรส์มาแล้วสำหรับจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีหมู่ที่สี่เป็นชายจำนวนหกร้อยหกสิบเอ็ดคนเป็นหญิงจำนวนหกร้อยสี่สิบแปดคนรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า คนหมู่ที่ห้าเป็นชายจำนวนสี่ร้อยสี่สิบหกคนเป็นหญิงจำนวนห้าร้อยสี่คนรวมทั้งสิ้นจำนวนเก้าร้อยห้าสิบคนหมู่ที่หกเป็นชายจำนวนแปดร้อยสี่สิบห้าคนเป็นหญิงจำนวนเก้าร้อยสามสิบสองคนรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดหมู่ที่เจ็ดเป็นชายจำนวนสี่ร้อยยี่สิบหกคนเป็นหญิงจำนวนห้าร้อยยี่สิบเอ็ดคนรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด คนรวมผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเซียนจำนวนทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อยสามสิบสาม คนส่วนผู้สมัครนายกอบตแก่งเซียนจำนวนสามคนคือเบอร์หนึ่งนายสมชายฟักทองหรือนายกเบิ้มเบอร์สองนายจักริดมหากิจวรกุลหรือนายกเกียรติเบอร์สามนางสาวอำไพฤทธิคำรบหรือรองเอทั้งสามผู้สมัครใครจะได้ครองใจชาวแก่งเซียนหมู่ที่สี่ ห้า หก เจ็ดในวันอาทิตย์ที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ได้รู้กันชาวไร่อ้อยยอมรับหลังรัฐบาลประกาศมติคณะรัฐมนตรีปรับขึ้นราคาน้ำตาลทรายกิโลกรัมละสองบาทแม้ไม่ได้ตามข้อเรียกร้องที่ขอปรับขึ้นสี่บาท โดยหลังจากนี้เป็นหน้าที่รัฐบาลที่จะต้องหาเงินมาช่วยสนับสนุนรักษาเสถียรภาพราคาอ้อยและน้ำตาลทรายผู้สื่อข่าวรายงานว่านายนราธิปอนันตสุขหัวหน้าสำนักงานสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขตเจ็ดและหัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยกล่าวถึงการที่รัฐบาลได้ประกาศมติคณะรัฐมนตรีปรับขึ้นราคาน้ำตาลทรายกิโลกรัมละสองบาทว่าแม้ในการประกาศขึ้นราคาน้ำตาลทรายกิโลกรัมละสองบาทในครั้งนี้จะไม่ได้เป็นไปตามมติและข้อเรียกร้องของคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลที่เรียกร้องให้มีการปรับราคาน้ำตาลทรายขึ้นกิโลกรัมละสี่บาท โดยรัฐบาลประกาศปรับราคาขึ้นให้เพียงสองบาท โดยให้จำนวนเงินสองบาทนี้เป็นการปรับขึ้นเพื่อส่งผลต่อราคาการขายอ้อยของกลุ่มเกษตรกรชาวไร่อ้อยโดยตรงแต่ยังไม่อนุมัติการปรับขึ้นราคาอีกสองบาทในส่วนที่จะนำเงินไปเข้ากองทุนดูแลสิ่งแวดล้อมและรักษาเสถียรภาพราคาอ้อยและน้ำตาลทรายซึ่งในส่วนนี้เกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ยังรับได้แม้จะไม่เป็นไปตามข้อเรียกร้องของกลุ่มเกษตรกรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะการปรับขึ้นราคากิโลกรัมละสองบาทในส่วนแรกนี้เป็นการปรับขึ้นราคาที่ส่งผลต่อการขายอ้อยของเกษตรกรโดยตรง และจะทำให้เกษตรกรมีรายได้จากการขายอ้อยเพิ่มมากขึ้นประมาณตันละสี่สิบบาท ซึ่งก็เป็นไปตามสภาพของต้นทุนการปลูกอ้อยที่สูงขึ้นในปัจจุบันแต่ในส่วนที่ยังไม่อนุมัติให้มีการปรับราคาขึ้นอีกสองบาทซึ่งเป็นเงินในส่วนที่จะนำไปเข้ากองทุนดูแลสิ่งแวดล้อมและรักษาเสถียรภาพราคาอ้อยและน้ำตาลทรายนั้นก็ถือเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลจะต้องดำเนินการหาทางแก้ไขและช่วยเหลือในส่วนนี้ไป เพราะเมื่อไม่มีการปรับขึ้นราคาในส่วนอีกสองบาท ที่ทางเกษตรกรชาวไร่อ้อยเรียกร้องไปนั้นก็จะทำให้ไม่มีเงินเข้าในกองทุนดูแลสิ่งแวดล้อมทำให้เมื่อถึงเวลาที่ราคาอ้อยตกต่ำทางกองทุนก็จะไม่มีเงินที่จะใช้ในการแก้ปัญหาหรือรักษาเสถียรภาพของราคาอ้อยและน้ำตาลทรายทำให้เป็นภาระของรัฐบาลที่จะต้องหาทางเข้ามาดูแลช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยต่อไปเหมือนอย่างเช่นในปัจจุบันที่ทางรัฐบาลได้ให้มีการรณรงค์ให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยงดการเผาอ้อยและรณรงค์ให้มีการตัดอ้อยสดเพื่อลดปัญหาการเผาอ้อยจนเกิดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งการที่ให้เกษตรกรใช้วิธีการตัดอ้อยสดนั้นทำให้เกษตรกรต้องรับภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นในการตัดอ้อยถึงตันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทซึ่งรัฐบาลเองก็ต้องสนับสนุนเงินในส่วนนี้มากถึงปีละ แปดพัน ถึง เก้าพัน ล้านบาท ซึ่งในปีที่ผ่านมาก็ยังคงค้างชำระอยู่เนื่องจากยังต้องรอเสนอคณะรัฐมนตรีในการนำเงินมาใช้จ่ายในส่วนนี้จึงถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รัฐบาลต้องรับภาระในเรื่องนี้เช่นกัน
คือต้องต้องเรียนอย่างนี้เนื่องจากว่าโดย ตั้งแต่เริ่มปัญหานี้ขึ้นมานี่รัฐบาลเองได้นำเรื่องของ ราคา น้ำตาลทรายเข้าไป เพื่อที่จะเป็นการควบคุมพูดง่ายๆ แล้วก็ ไม่ให้เราขึ้นราคาตอนที่คณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายได้มีมติเอาไว้ว่าให้ขึ้นสี่บาทเนี่ยนะครับ โดย คณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายเองก็ต้องเรียนว่าเป็นลักษณะของไตรภาคีก็มีผู้แทนชาวไร่อ้อยเราอยู่ด้วยเนี่ยเราก็เห็นว่าการที่ไม่ให้เราขึ้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า จากต้นทุนที่เราสูงขึ้นเนี่ยเราก็ผิดหวังในสิ่งที่รัฐบาลได้ทำแต่เนื่องจากว่าทางรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เองนะครับท่านรองนายกก็ได้ให้เกียรติส่วนหนึ่งว่าให้มีผู้แทนชาวไร่อ้อยนะครับเข้าไปเป็นคณะทำงานร่วมซึ่งก็มีทั้งสี่ท่านด้วยกัน ก็ก็เรียนว่าโดยกรอบ ที่เราหารือกันเนี่ยก็ต้องพูดถึงในส่วนผู้บริโภคคือภาคประชาชนและอุตสาหกรรมส่วนหนึ่งด้วยนะครับอันนั้นก็ ถามว่าการที่จะมาให้ขึ้นแค่สองบาทเนี่ยเราเอง ถ้าในมุมมองว่า สิ่งที่เราเองเรา รับ ได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ ในส่วนที่เป็นเรื่องของราคาอ้อยโดยตรงเนี่ยเราก็รับได้นะครับ เพราะว่าโดยปกติในส่วนแรกมันเป็นการเพิ่มราคาอ้อยโดยตรงอยู่แล้วก็จะไม่กระทบในส่วนนี้แต่ส่วนที่สองนี่ก็มีความรู้สึกว่า เราเอง มองระยะยาวมันก็เหมือนกับว่าจะต้องมา เรียกร้องกับรัฐบาลทุกปีโดยเฉพาะเรื่องของเสถียรภาพราคาปีที่มันตกต่ำ เม็ดเงินที่ไม่มีไหลเข้ากองทุนเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเวลาราคาอ้อยต่ำเนี่ยเราก็จะเอาเม็ดเงินจากกองทุนมาใช้หรือไม่ก็เรื่องของงานวิจัยเรื่องของการรณรงค์อ้อยไฟไหม้ให้เป็นอ้อยสดอะไรเหล่านี้เราก็ต้องของงบประมาณรัฐทุกปีอันนั้นก็ส่วนนั้นก็ว่ากันไปซึ่งซึ่งรัฐบาลอาจจะมองว่าไม่อยากให้ผู้บริโภคหรือประชาชนมารับผิดชอบในส่วนนั้น แต่ว่าในกรอบที่เราพยายามพูดถึงว่าการขึ้นสี่บาทเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาเพิ่มราคาอ้อยแค่สองบาทพูดง่ายๆมันเป็นกรอบที่เรามองว่าสองบาทเนี่ยมันก็พอคุ้มทุนการผลิตของพี่น้องชาวไร่อ้อยแต่ว่าอีกสองบาทเนี่ยในส่วนเกษตรกรชาวไร่อ้อยเราก็มองระยะยาวนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องซึ่ง เราเองถ้าถามว่าพอใจหรือเปล่าโดยโดยหลักชาวไร่อ้อยทั่วไปเนี่ยมองผลกระทบที่เขาอาจจะไม่มองเรื่องของความมีเสถียรภาพราคาเขาก็พอใจ นะครับ อันนั้นอันนั้นก็จะเป็นประเด็นซึ่งซึ่ง กองทุนที่ไม่มีเม็ดเงิน ซึ่งเป็นสองบาทหลังเนี่ยมันก็ต้อง อาจจะต้องรัฐบาลก็ต้องเข้ามามองว่าทำยังไงจะให้กองทุนมีเม็ดเงินมีเสถียรภาพในการแก้ปัญหายามที่เกิดวิกฤตของปัญหาราคาอ้อยตกต่ำต้นทุนสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
สามสาวขับขี่รถจักรยานยนต์จากบ้านหนองกลุ่มเพื่อไปเยี่ยมเพื่อนในอำเภอบ่อพลอยแต่ไปไม่ถึงเกิดอุบัติเหตุดับสองสาหัสหนึ่งสาเหตุเสียหลักจากสุนัขตัดหน้าผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยตำรวจเอกปรัชญามณีสว่างรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีรับแจ้งมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนมีผู้เสียชีวิตสองรายและบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายที่ริมถนนทางหลวงสามศูนย์แปดหกกาญจนบุรีบ่อพลอยหมู่ที่สองตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีจึงรายงานให้พันตำรวจเอกบรรจงอมฤตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ่อพลอยทราบและรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลบ่อพลอยและสมาคมบ่อพลอยร่วมใจกาญจนบุรีที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลนแบบสวนกันมีหลายทางมีเสาโคมไฟส่องสว่างแถบเดียวเป็นลักษณะจะขึ้นเนินไปตัวอำเภอบ่อพลอยเยื้องกับสำนักงานที่ดินอำเภอบ่อพลอยที่โคนเสาโคมไฟส่องสว่างมีเสาปูนตั้งล้อมที่โคนต้นเสาโคมไฟ พบผู้เสียชีวิตสองรายนอนอยู่พงหญ้าใกล้กับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งสองห้าไอ สีขาวแดงทะเบียนเจ็ดกไก่สศลา แปดแปดสองสี่ กรุงเทพมหานคร ส่วนผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ่อพลอย ทราบชื่อผู้เสียชีวิต หนึ่ง นางสาวรวิศราจันเรือน อายุ สิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้าทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี สอง นางสาวพันการ จงสุขศรี อายุ สิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับสาม หมู่ที่สิบ ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งสองศพมีสภาพคล้ายกันก็คือคอหัก หัวไหล่ขวาฟกช้ำ ไหปลาร้าขวาหัก ส่วนคนขับขี่คือนางสาวตะวันรุ่ง วิเศษสิงห์ อายุ สิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ แปดร้อยสิบทับหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี มีอาการสับสนตกใจ มีแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อย จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าทั้งสามสาวขับขี่รถจักรยานยนต์มาจากตำบลหนองกุ่ม จะมาบ้านเพื่อนที่ตำบลบ่อพลอย มาถึงที่เกิดเหตุได้มีสุนัขวิ่งตัดหน้า ทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักพุ่งชนเสาโคมไฟส่องสว่าง เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต แพทย์เวรมีความเห็นส่งชันสูตรนิติเวชนครปฐม ส่วนศพมอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไป